เรื่องเล่า เด็กหลังวัด ตอน อริยสงฆ์เจ้า หลวงปู่มั่น สู้รบกับยักษ์ หวิดมรณภาพ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ท่านเป็นผู้เคร่งครัด ในพระธรรมวินัย ซึ่งประวัติของท่าน ถือเป็นแรงบันดาลใจ อันดีงาม ให้กับพระภิกษุสงฆ์และฆราวาส ได้อย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะ การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และการภาวนาเจริญสมาธิ ท่านถือเป็น องค์พระวิสุทธิบุคคล ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างอันดีงาม เป็นที่ยกย่อง ยอมรับ ของพุทธศาสนิกชน ทั้งปวงชนชาวไทย และชาวต่างประเทศทั่วโลก อริยสงฆ์เจ้าวันนี้ จะขอเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ในระหว่างที่ท่าน ออกจาริกธุดงค์ในป่าแห่งหนึ่ง แล้วเกิดเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัว มียักษ์ตัวสูงใหญ่ น่ากลัว ปรากฏกายขึ้น หลวงปู่มั่น สู้รบกับยักษ์ หวิดมรณภาพ หากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดซับสไครบ์กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจ ให้ทีมงานด้วยนะครับ คืนจันทร์สว่างฟ้า พระจันทร์เต็มดวง มีพระจันทร์ทรงกฎ ยามเที่ยงคืน เป็นภาพที่งดงาม สงบ เงียบ สงัด มีแต่สรรพเสียงของป่าเป็นเพื่อน ขณะที่หลวงปู่มั่น เดินจิตภาวนา ปรากฏแสงสว่าง เมื่อจิตรวมแล้ว เกิดเรื่องอันน่าสะพรึงกลัว ภูเขาทั้งลูกสั่นสะเทือน ราวกับมีใคร เอามือมาเขย่า เสียงลมพัดโหม กระหน่ำผ่านราวป่า เสียงไม้หักโค่นเกลียวกราว แต่หลวงปู่มั่น ดำลงในสมาธิ ไม่หวั่นไหว กับเสียงอึกกระทึกรอบข้าง ท่านบอกว่า แรงสั่นสะเทือน ราวกับภูเขาจะพลิกคว่ำ บรรยากาศอันน่ากลัวรอบข้าง ทำเอาท่านเกือบลืมตา แต่ระลึกได้ ถึงคำอธิษฐานจิต ถึงธรรมะ หลวงปู่มั่น จึงพิจารณา ภาวนาธรรมะที่เกิดขึ้น ยิ่งพิจารณาเท่าไหร่ ความโหดร้ายของสภาพรอบตัว ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ไม่มีท่าทีว่าจะหยุด แต่สติของท่านมั่นคง กว่าขุนเขา ที่นั่งไม่อาจโยกคอนได้ ขณะที่เฝ้าดูอาการของสติสมาธิ ที่มั่นคงไม่หวั่นไหว กับสิ่งรอบข้างอยู่นั้น จู่ๆมียักษ์ รูปร่างสูงใหญ่ทะมึน สูงเท่าต้นไม้ ถือตะบองเหล็กส่องรัศมีเหมือนเปลวไฟ เดินย่างสามขุม ตรงมายังหลวงปู่มั่น พร้อมตวาดลั่นสถานป่าว่า จงลุกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ มิฉะนั้น จะต้องตาย พูดจบ ยักษ์เงื้อตะบอง ขึ้นสุดแขนเพื่อหวดฟาดหลวงปู่มั่นเต็มกำลัง หลวงปู่มั่นเกือบเผลอลืมตาขึ้นมามอง แต่อำนาจสติ ได้ตามรู้ทัน จึงระงับไว้ได้ ตลอดเวลาเกือบสามเดือน ที่เจริญสติ จนกลายเป็นมหาสติ ไม่สะดุ้งหวาดหวั่น ให้ปรุงแต่งคลื่นจิต ให้สถานกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้แต่น้อย ท่านตอบยักษ์ไปว่าเราไม่ลุก ทันใดนั้นเอง ยักษ์ฟาดตะบองลงมายังร่างของท่าน เต็มพละกำลังอันมหาศาล จนร่างหลวงปู่มั่น จมลึกลงไปในดินราวสิบวา แต่ร่างของท่าน ลอยขึ้นมาเหนือพื้นดินได้ เจ้ายักษ์ทมิฬ หันลีหันขวาง เห็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่ สิบคนโอบ เจ้ายักษ์ตรงเข้าไป ถอนต้นตะเคียนขึ้นมาต้นตะเคียนขาดจากดิน เศษดินยังกระเด็นมาโดนร่างหลวงปู่มั่นที่นั่งสมาธิอยู่ ยักษ์ใหญ่แค้น มองร่างหลวงปู่มั่นตัวจิ๋วด้วยความโกรธ ตาแดงเป็นไฟ เงื้อต้นตะเคียนฟาดมาที่ร่างหลวงปู่มั่น จนแบนไปกับก้อนหิน จนก้อนหินไม่สามารถต้านทานได้ แหลกละเอียดไปในพริบตา ในวินาทีนี้ หลวงปู่มั่นเกือบจะลืมตาขึ้นดู สภาพรอบข้าง แต่กำลังของมหาสติดำลงมั่น เป็นตัวกำกับ พิจารณาอารมณ์ อันละเอียดอ่อนที่ปรากฏเกิดขึ้นในใจ หลวงปู่มั่นค้นพบว่า แท้จริงแล้ว ในใจของท่าน มีอาการภาวะผวัง ของการปรารถนาพระโพธิญาณ ซึ่งเรื่องนี้เป็นธรรมชาติของหน่อเนื้อพุทธะ ทันทีที่หว่านเมล็ดพันธุ์โพธิจิต ลงในเนื้อนาใจ ต้นไม้แห่งโพธิจะแทงหน่อเติบโต ต้นไม้นี้ย่อมเป็นที่พึ่งพาอาศัยของสัตว์ทั้งปวง คุณธรรมและความรอบรู้ในขอบข่ายของพุทธะ อันประมาณมิได้จะหลั่งไหลเข้าสู่จิต ตลอดเส้นทางพระโพธิญาณ หลวงปู่มั่นได้สร้างสมทศบารมี เพื่อให้บริบูรณ์พร้อมที่จะสั่งสอนอบรมสรรพชีวิต ให้เหมาะสมตามนิสัย และตลอดแตกฉานในอุบาย และตลอดแตกฉานในอุบาย เพื่อสอนให้ผู้อื่นให้เข้าถึงธรรมได้ง่าย ให้เข้าถึงธรรมได้ง่าย และรวดเร็วตามกำลังบุญของแต่ละคน เมื่อมหาสติทราบชัดถึงเครื่องกลางกั้นขั้นสุดท้าย สิ่งที่ติดค้างในใจของท่านก็หมดลง แล้วยักษ์ตนนั้นก็หายไป หากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกด ซับสไครบ์ กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ